สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาสุขศึกษา ในหัวข้อเรื่อง สมาชิกในครอบครัว ก่อนที่จะเริ่มเรียน เรามาฟังเพลงกันก่อนนะครับ ไปเลย
คุณพ่อคุณแม่พี่น้องปู่ย่า ลุงป้าน้าอาและตากับยาย ครอบครัวของฉัน แสนสุขสบาย ทุกคนต่างให้ความรักแก่กัน คุณพ่อคุณแม่พี่น้องปู่ย่า ลุงป้าน้าอาและตากับยาย ครอบครัวของฉัน แสนสุขสบาย ทุกคนต่างให้ความรักแก่กัน
ครอบครัวของฉัน คุณพ่อคุณแม่คะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
เราจะไปบ้านคุณยายกัน
แม่ว่าก็ดีนะ นานๆครอบครัวของเราจะได้มาเจอกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
เย้ ดีใจจังเลย แล้วครอบครัวของเรามีใครบ้างคะ
ครอบครัวของหนูมุกก็มีพ่อ แม่ หนูมุก และก็น้อง เป็นสมาชิกในบ้านจ้ะ บางครอบครัวอาจจะมีปู่ ย่า ตา ยาย ลุง ป้า และญาติคนอื่นๆอีกจ้ะ
แล้ว ญาติของเรามีใครบ้างล่ะคะ
ญาติ คือ ผู้ที่มีความสัมพันธ์กับครอบครัวของเราจ้ะ มีด้วยกันสองฝ่าย คือ ญาติฝ่ายพ่อ และญาติฝ่ายแม่ ซึ่งประกอบไปด้วย ปู่ ก็คือ พ่อของพ่อ ย่า คือ แม่ของพ่อ ตา คือพ่อของแม่ ยาย คือแม่ของแม่ ลุง คือพี่ชายของพ่อหรือแม่ ป้า คือพี่สาวของพ่อหรือแม่ น้า คือน้องของแม่ อา คือน้องของพ่อ
เฮ้ย อย่างนั้น หนูมุกก็เป็นลูกของพ่อกับแม่ พ่อของหนูมุกก็ต้องเป็นลูกของปู่กับย่า ส่วนแม่ของหนูมุกและน้า ก็เป็นลูกของตากับยาย หนูมุกจึงเป็นหลานของปู่ ย่า ตา ยาย และน้า อ๋อมีอาด้วย ใช่ไหมล่ะคะ
ใช่แล้วล่ะจ้ะหนูมุก ทั้งหมดน่ะ เป็นญาติผู้ใหญ่ของเราจ้ะ หนูมุกเป็นเด็ก ก็ต้องให้ความเคารพและเชื่อฟังท่านนะลูก
ค่ะแม่
เมื่อเราอยู่รวมกันเป็นครอบครัว ทุกคนในครอบครัว ต่างก็มีบทบาทหน้าที่ต้องรับผิดชอบ ในฐานะสมาชิกของครอบครัวนะจ๊ะ
ในแต่ละครอบครัวจะต้องมีหัวหน้าครอบครัว คอยดูแลความเป็นอยู่ของคนในครอบครัว บางครอบครัวจะมีพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัว แต่ครอบครัวของเราแม่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวร่วมกับพ่อ ทั้งพ่อและแม่ดูแลความเป็นอยู่ของพวกเราทุกคนในครอบครัว
ส่วนตัวลูกเอง นอกจากต้องเคารพและเชื่อฟังพ่อและแม่แล้ว ยังต้องรู้จักช่วยเหลือตนเอง และช่วยทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ เช่น ช่วยล้างชาม ช่วยรดน้ำต้นไม้ ช่วยเลี้ยงน้อง เพื่อเป็นการช่วยเหลือพ่อแม่อีกทางหนึ่งจ้ะ
การที่สมาชิกทุกคนในครอบครัวต่างรู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง จะทำให้ครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะจ๊ะ